ผมหายไปไหนมาผม don't save แล้วผมเปิดไมค์ได้ปะวะ อุ้ยอุ้ยอันนี้สุดหล่อฮะสุดหล่ออ้วกแตก โทษที อันนั้นเดี๋ยวเล่าต่อ ขออภัย ครับ 13 วันผมไปพักผ่อนมาเนื่องจากแบบว่า ทำงานหนักเกินนะ ทำงานหนักไปแล้วก็จนแบบหัวสมองไม่ไบรท์เลย ครับแฟนเลยชวนไปพักผ่อนว่าลองไปแบบพักผ่อนหน่อยไหมไปแบบเบาสมองอย่างนั้น ก็ดีครับดีขึ้นจริงๆก็คือคิดอะไรออกได้มากขึ้นแบบว่ามีแผนธุรกิจเยอะขึ้น เฉียบขึ้นหาความรู้ได้แบบว่าเข้าหัวง่ายขึ้นด้วยประมาณนั้นถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีฮะก็ มันก็คงดีก็ได้ไปเที่ยวหลายที่ฮะก็ได้ไปกินนู่นกินนี่ หลักๆก็ ฉลองครบรอบวันเกิด 20 ปีของผมด้วยประมาณนั้นนะครับ สำหรับผมนี่ 20 ปีเป็น magic number มากนะฮะ คุณอาจจะคิดว่าผมยัง 20 ผมยังเด็กอยู่โอ้ no that's key yes ไม่จริงนะ 20 นี่โคตรเลทเลยสำหรับผม แบบว่าแบบอยู่ซิได้ผมเปิดให้ดู เขาชื่ออะไรนะ วิน ไม่ใช่สิ ไอ้ข่าวแบบว่า เด็ก 14 ลงทุนอะไม่รู้คุณเคยเห็นกันหรือเปล่าอะ ดังอยู่นะผมว่า นี่ คนนี้เจ๋งเจ๋ง แบบ no คือผมอะน้องวิน เด็ก 14 ปี KOL การเงินเก็บทองปีละบาทสู่ Mindset Gen Alpha ที่ผู้ใหญ่ควรฟัง ตรงนี้แหละ ซึ่ง ผมอะคิดตลอดเลยว่า แบบอยากลงทุน อยากทำนู่นทำนี่อยากศึกษาอยากแบบ พิสูจน์สมมติฐานที่คิดเอาไว้เนี่ยมันต้อง รอถึง 20 เลย no ได้ไม่จริงนั่นบ้านะฮะ เพราะว่า อย่างน้องวินเนี่ยเขาเคยพูดในสัมภาษณ์ของมนุษย์ต่างวัยนะฮะ เอาไว้ว่า เพราะว่าเขาอะอายุน้อยและไม่สามารถลงทุนในหุ้นหรือ asset class ที่มันต้อง เปิดพอร์ตในการลงทุนได้ใช่ไหมเขาเลยแบบว่าเลือกที่จะนี่ครับเก็บทองเพราะว่า ซื้อทองไม่ได้จำกัดอายุแต่เขาก็บอกต่อว่าก็อายุถึงก็คงไปลงอย่างอื่นแต่ตอนนี้มันเก็บได้แค่ทอง ผมเลยแบบว่าโอ้ holy ตลอดมาคือกูทำอะไรอยู่วะเนี่ยเพราะผมแบบทำได้แค่แบบว่านอนเล่นนอนเปื่อยทำนู่นทำนี่รอตัวเอง20แล้วค่อยทำคือตรงๆมันเสียเวลาครับมันเสียเวลามากประมาณนั้น แต่สำหรับบางคนก็มองว่า20เนี่ย คุณแบบว่าแบบเพิ่งเริ่มเองแบบ just start bro you just start man ลายมือทรงติ่งมากเลย รอ20เนี่ย just start เอง ซีเรียสทำไมผมซีเรียสครับเพราะว่า แบบ get ไหมว่าถ้า build up wealth ความมั่งคั่งตั้งแต่อายุน้อยๆอ่ะมันแบบ มันคงไม่ต้อง try hard มากถึงขนาดนี้ แบบมันกลายว่ามันมา push ผมแบบว่า ผมเปิดให้ดูเลยแบบว่าเนี่ยผมแบบเนี่ยเปิดหางานใน Fast Work ผมก็มีรับลง dungeon ที่ผม plan เอาไว้เดี๋ยวก็ไลฟ์เสร็จถ้าเวลาเหลือเดี๋ยวก็นั่ง plan ตอนนี้ก็คิดออกก็คือแบบว่าอะไรคือก็มองทุกอย่างเป็นโอกาสเป็นต้นทุนไปหมดอย่างนั้นนะครับแบบว่าของใน Hay Day เนี่ยขายได้ประมาณนั้นถ้าทำดีๆประมาณนั้นอย่างแบบผมเล่น Genshin Impact เนี่ยมา4ปีแล้วแล้วผมแบบมีความรู้ความเข้าใจในตัวเกมอันนี้ไม่เกี่ยวพอสมควรประมาณนั้นใช่ไหมก็แปลมันเป็นรายได้สิมันไม่ยากอะไรเลยประมาณนั้น เพราะว่าเราศึกษาเรื่องลงทุนมา2ปีละ จริงๆไม่พอนะครับจริงๆไม่พอก็ แบบว่ารู้ธรรมชาติของเงินรู้ asset class รู้นู่นรู้นี่รู้นั่นนะฮะแบบว่าประมาณนั้นอ่าฮะ ก็ดู CK นั่นแหละไม่ได้ดูใครหรอกก็ดูหลายคนด้วยประมาณนั้น ผมแนะนำคุณได้ไม่กี่อย่างหรอกเพราะว่าผมอายุยังน้อยแล้วก็ยังไม่ได้ proof สมมติฐานตัวเองแต่ถ้าคุณอยากฟังผมได้คุณฟังได้ว่าผมคิดอะไรบ้างนะครับก็ ไม่รู้สิสำหรับผมมันคือคำเดียวง่ายๆเลยมันคือmoney literacy ไม่รู้คุณรู้จักกันหรือเปล่าผมเสิร์ชให้ดู money literacy ผมใช้ เบราว์เซอร์กล้าหาญนะ Money literacy that's it อ่ะฮะ Gemini ว่าไงฮะ Money literacy คือความฉลาดทางการเงินหมายถึงความสามารถในการบริหารจัดการเงินในด้านต่างๆทั้ง การหารายได้การใช้จ่ายการออมการลงทุนรวมถึงการวางแผนการเงินและการจัดการหนี้สิน จัดการความเสี่ยงทางการเงินเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการเงินมีสภาพคล่องและมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวอันนี้คือสิ่งที่ จำเป็น จำเป็นมากๆด้วยนะครับในความคิดผมก็คือ คุณควรแบบว่าแบบมีโน้ตฮาวในการจัดการเงินของคุณเอง ของตัวคุณเองนะไม่ใช่ของใครด้วยนั่นคือสิ่งที่ผมแบบศึกษามาตลอด2ปีที่ผมแบบนั่งทำงาน ตอนอยู่กับแม่นะฮะแต่ผมเปิดให้ดู ในช่องของผมเนี่ยแหละ มันจะมีวิดีโอที่ผมแบบว่า อ่ะ ประมาณนี้ คือตอนผมแบบปิดเทอมเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ปิดเสียงกัน ผมไปช่วยแม่ทำงานที่บ้านผมทำธุรกิจหน่อไม้ฝรั่งนะครับ แล้วประเด็นคือการทำงานนะคุณเห็นไหมว่าวันๆน่ะเราอยู่แต่กับโต๊ะเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราเสียเวลาไปเปล่าๆผมเลยเลือกที่จะ take podcast ฟังนู่นฟังนี่ฟังนั่นที่เกี่ยวกับการเงินเพราะคิดว่ามันน่าจะคือ key to success แบบว่าเป็นกุญแจไปสู่ประตูความสำเร็จประมาณนั้น ทีเนี้ยผมเสพอะไรบ้าง คือในช่วงนั้นนะผมตามThe Standard Wealth ยังไม่ได้กดติดตามเลยนะ นี่ผมก็ฟัง The Standard Wealth แบบว่า นี่ New Gen Investor ของดีครับ ก็คือสำหรับคนที่แบบว่า อยากศึกษาเรื่องการเงิน basic ใช้คำว่า basic สุดๆเลยนะ เป็นทั้งเรื่องการเงินเอ่ยแล้วก็ความรู้เอ่ยนะครับผมแนะนำเป็น New Gen Investor มากๆ แบบว่า เดี๋ยวพี่เขาก็สอนเองแหละว่าโอเคมันคุณต้องคิดอย่างนั้นอย่างนี้มีแนวคิดแบบนี้ ว่าแต่ทำไมจอดำอ๋อไปกดสลับจอโทษที ตั้งแต่เมื่อไหร่นะเพิ่งเป็นใช่ไหมโอเคทำนองนั้นซึ่ง ก็ ดีครับแบบว่าเห็นไหมว่าเงินหายรายได้หดอันนี้เขาพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อแน่นอนพันธบัตรสหรัฐเป็นTreasury debt ฮะที่แบบว่า4.7% no risk free risk ตามที่เขาชอบพูดกันประมาณนั้น150 ปีวิกฤตหุ้นสหรัฐประมาณนั้น ลงทุนหุ้นนอกไม่เสียภาษีไม่มีเงินเก็บเห็นไหมมันจะเป็นเรื่องแบบเบสิกสุดๆอันนี้คือในเรื่องของการ invest คือการลงทุนแต่อีกอันนึงที่ผมมองว่าควรศึกษาคู่กันมันคือThe Money Coach ผม search โค้ชหนุ่ม ผมแนะนำให้คุณดูเรื่องการลงทุนควบคู่กับการวางแผนการเงินซึ่ง The Money Coach Podcast เนี่ย เป็น Key to Success ในการบริหารจัดการเงินของคุณเลยเพราะว่าตั้งแต่มีรายได้คุณควรแบ่งเก็บเท่าไหร่มีเซฟสำรองแบบเงินเขาเรียกเงินสำรองเลี้ยงชีพ6เดือนไหมประมาณนั้นฮะจะซื้ออะไรคุณต้องคิดคำนวณหรือเปล่า ประมาณนั้น ซึ่ง โค้ชหนุ่มเนี่ย สอนดีมากนะครับทั้งแบบว่าเรื่อง plan นู้น plan นี้แต่ละคนอ่ะเขาจะมี ท่าเก่งไม่เหมือนกันโค้ชหนุ่มก็สอนเรื่องการลงทุนได้แต่เขาจะสอนเรื่องแบบว่าการบริหารจัดการเงินส่วนบุคคลของคุณเองมากกว่าว่าโอเคคุณควรจะบริหารจัดการยังไงประมาณนั้นทำยังไงให้แบบไม่เป็นหนี้หรือไม่ก็วิธีแก้หนี้ด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งการเรียนรู้จาก case study ของคนอื่นที่เขาผิดพลาดมาแล้วอ่ะ มันจะดีมากยังไม่ได้กดติดตามอีก คือแบบว่าคุณเคยเห็นไหม ทุกครั้งที่เราเข้าห้องสอบแล้วเรารู้สึกไม่มีความมั่นใจอ่ะ เราจะหันไปดูคนที่เขาแบบเครียดกว่าเราหรือสภาพแล้วดูน่าจะแย่กว่าเราเราจะรู้สึกสบายใจขึ้นมาทันทีเลย การที่คุณแบบว่ามานั่งดูคนที่เขาแบบว่ามีปัญหาผิดพลาดแล้วก็มีกูรูสองท่านอ่ะมาเป็นแบบ mentor ในการแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะช่วยกันแก้ช่วยกันปรับโครงสร้างคือเรื่องเงินเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องแค่เรื่องของตัวเลขเรื่อง Data เรื่อง Analysis อย่างเดียวนะมันคือนิสัยมันคือมนุษย์มันคือจิตวิทยา หมดเลยครับ เพราะเงินเนี่ยมัน involve มันเกี่ยวข้องกับคน ผมพยายามเรียกคำอังกฤษแล้วกันมันแบบมันเกี่ยวข้องกับคนมันคือศูนย์รวมอารมณ์ของคุณไว้หมดเลยอะครับประมาณนั้นซึ่งถ้าคุณเข้าใจในจุดนั้นคุณจะมองมันเป็นธรรมชาติมากขึ้น ทำให้แบบว่าผมมี plan จะ ดู หน้าโปรไฟล์ผมใน Fast Work ก็ได้เนาะ อ่ะ ผมจะใช้คำว่าแบบผมมีความรู้ความเข้าใจธรรมชาติของเงิน เพราะผมชื่นชอบการศึกษาเรื่องเงิน เพราะผมมีความเชื่อและความคิดว่าโอเค เงินเนี่ยมัน natural มากๆเลยอะมันแบบ มัน flow แบบ natural มากอะมันไม่มี fix มันคือธรรมชาติล้วนๆอะ ซึ่งมัน depend on นิสัยของคนอะเพราะคนเป็นคนแบบคิดเงินออกมา get ไหมฮะ ประมาณนั้น ซึ่งสำหรับ basic นะครับแบบเอาแค่แบบ must study ด้วยแบบควรศึกษามากๆ มันคือเรื่องที่ว่าคุณหารายได้มา คุณทำยังไงกับมัน คุณเก็บมันยังไง คุณเอาชนะเงินเฟ้อได้ไหม เพราะเงินคุณอ่ะมันหายไปเรื่อยๆนะเงินเฟ้อมันอาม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 เงินคุณไปเรื่อยๆนะ โอเคแต่10 ปีก่อนก๋วยเตี๋ยว35 40อ่ะปัจจุบันเท่าไหร่50 55 60 70ก็ยังมี จ่ายไหมจ่ายอร่อยครับ ประมาณนั้น ของมันแพงขึ้น แต่เงินในบัญชีคุณไม่ได้แพงตามนะ ประมาณนั้น ซึ่งการที่คุณแบบว่ารู้ว่าโอเค ควรทำยังไงกับเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก อันนี้ที่ผมมาแชร์นะ ซึ่งผมไม่ได้อยากจะสอนคุณ ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ผมก็ยังอยู่ใน เส้นทางของการพิสูจน์สมมติฐานตัวเองอยู่ แต่ผมบอกคุณเพราะว่าผมไปเสพมาจากสื่อเหล่านี้นะครับ และผมมองว่าเออมันก็ดีนะ ถ้าคุณรู้แบบว่าโอเค ถ้าคุณรู้มันก็ดี ถ้าคุณไม่รู้มันก็เรื่องของคุณแล้วแหละประมาณนั้น โอเค อันนี้เป็นแค่แบบว่าเรื่อง invest พื้นฐานกับ money literacy ตอนนี้มัดรวมกันเป็นความฉลาดทางการเงิน บูม จบ ไปศึกษาแค่ 2 ตัวนี้จบแล้ว นะครับ ทีเนี้ย ไม่สิ ถ้าเอาลึกกว่านี้มันคือแบบว่าวิธีการลงทุนในแบบของ ตามคลิป Top Table อ่ะ คลิปนี้ยังมีโอกาสสร้างความมั่งคั่ง โดยที่จะรวมทั้ง พี่พอล CK พี่ดิว พี่หมู พี่ท็อปนะครับ แต่พี่ท็อปไม่ค่อยได้พูดประมาณนั้น ซึ่ง ภาษาคนรวยเนี่ย ฟังยากมาก เพราะว่าเขาจะพูด แบบตราสารหนี้แบบ CK พูดแบบ Treasury debt ใช่ไหม แบบว่าไปซื้อแบบว่าequity private equity อย่างนั้นน่ะเออแบบว่าเออพี่หมูเขาถือแบบว่า BTC แบบว่า Ondo Finance เพราะมันมี liquidity งงไหมงง ผมมีวุ้นแปลภาษาให้คุณ พี่การ ไลฟ์สด ไลฟ์ปียัง นี่วุ้นแปลภาษาลงทุน101อันนี้พี่การก็จะแปลให้เป็นภาษาที่มันดูฟังเป็นมนุษย์มากขึ้น แต่ถามว่าอันนี้สำหรับผมมันคือ level 2ละ level 1เนี่ยคุณควรไปศึกษาแบบว่า basic ลงทุน New Gen Investor แล้วก็ how to manage เงินของตัวเองที่เป็นรายได้ แล้วก็การจัดการกับ หนี้ทั้งหนี้ดีหนี้เสีย ประมาณนั้น แล้วพอคุณเข้าใจตรงจุดนั้นอย่างถ่องแท้แล้ว ค่อยมาศึกษาเรื่องการลงทุนเรื่อง asset class คุณต้องเข้าใจหัวใจของเงินการลงทุนหนี้ เงินเฟ้อก่อน คุณถึงจะทำอย่างอื่นได้ประมาณนั้นอ่าฮะและทีเนี้ยมันจะเป็นท่ายากของคนรวยที่แบบว่าอย่างพี่หมูตอนนี้เขาก็แบบว่าลงทุนกับ BTC เยอะมาก แล้วก็ซื้อเป็น บิตคอยครับเขาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีที่เป็นบิตคอยเนี่ยเยอะมากน่าจะหลักพันล้านได้ประมาณนั้นถูกต้องไหม เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าบิตคอยเนี่ยเฉลี่ยใช้คำว่าเฉลี่ยนะครับขึ้น 7%ต่อปี แต่ปัจจุบันผมเห็น3ล้าน5จาก3ล้าน8เอาละ อย่างพี่ CK เนี่ยก็คือใช้สูตรแบบว่า เงินทบเงินทบเงินทบเงินประมาณนั้น กู้ตรงนี้ ไม่สิ เอาพอร์ตตัวเองไปค้ำเอาไว้ ค้ำมากู้เงิน กู้เงินลงต่อบวกลบ 17%ที่เป็นดราม่าที่คุณเห็นนั่นแหละ ประมาณนั้นอ่าฮะ อันนี้จะเป็นเขาได้ถามว่ามีใครลงทุนกับหนี้ไหมประมาณนั้น ซึ่งมันเป็นท่ายากในบ้านเรานะครับ แต่ในสิงคโปร์ก็ทำกันเป็นว่าเล่นนะฮะมันเป็นเรื่องธรรมดามากอ่าฮะ ประมาณนั้น อ่ะ อันนี้คือ พอคุณเริ่มมีความรู้คุณจะมาศึกษาเรื่อง asset class ว่าคุณเนี่ย เสี่ยงได้ขนาดไหน เพราะถ้าเป็นทองเนี่ย มันก็เสี่ยงน้อยนะ แต่ถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยมันก็เสี่ยงเยอะนะ แล้วถ้าเป็นบิตคอยอ่ะ ก็เสี่ยงน้อยขั้นไปกลางแล้วนะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นเสี่ยงมาก แต่คุณลงอะไรที่มันตัวมันซิ่งๆอย่างแบบ ยกตัวอย่างอะไรดีอะ ซิ่งๆเหรอ Dogecoin เงี้ยที่แบบว่าใช้พลังของมีมล้วนๆเนี่ยมันก็จะซิ่งๆหน่อยประมาณนั้น หมายถึงคุณเสี่ยงได้มากแค่ไหน มากกว่า อันนี้ไม่รวมถึงหุ้นด้วยนะ แบบว่า หุ้นเทคโนโลยีนอกตลาดที่เป็นสตาร์ทอัพเนี่ยมันก็เสี่ยงเพราะว่าก็ไม่มีอะไรมารับประกันถูกต้องไหมถ้าเป็นหุ้นแบบหุ้นแข็งแรงอย่างแบบว่าของ NVIDIA เงี้ยที่แบบเป็นหุ้นตัวใหญ่ๆ ประมาณนั้นมันก็แข็งแรงหน่อยมันคงไม่ล้มละลายในเร็วๆนี้ถูกต้องไหมฮะอือฮึ ก็คงจะประมาณนั้นนะครับ ถ้าเป็นเรื่องการเงินที่ผมมาแชร์ว่าแต่เข้าเรื่องการเงินได้ไงก่อน พัมพาม เข้าเรื่องการเงินได้ไงก่อน ไม่รู้สิ ผมขอโทษมันเป็นนิสัยแย่ของผมเองผมแค่ชอบเรื่องการเงินมากเกินไป ข้าน้อยขออภัยเล่นเกมมาดีกว่า